ครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆที่จะมาเล่าบอกต่อกันนะครับสำหรับใครหลายคนที่ชอบเล่นกีฬานะครับอาจจะตีแบดมินตันเล่นบาสเกตบอลฟุตบอลนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของเวลาเหงื่อออกเยอะใช่ไหมครับทำให้รองเท้าเนี่ยมีกลิ่นอับแล้วก็มีกลิ่นเหม็นนะครับเนื่องจากว่าเหงื่อนะแล้วก็เป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียด้วยหลายคนมีวิธีการจัดการยังไงกับรองเท้าบ้างนะครับก็สามารถแนะนำคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับบางคนเนี่ยใช้กระดาษหนังสือพิมพ์เอามายัดยัดนะครับเป็นการดูดซับ กลิ่นนะอีกวิธีหนึ่งแต่ปัจจุบันหากระดาษหนังสือพิมพ์ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับก็หายากอยู่ทีนี้บางคนอาจจะใช้ถ่านนะครับเอามาเพื่อดูดกลิ่นแต่ถ่านก็อาจจะทำให้รองเท้าคู่สวยของเราเนี่ยเลอะเทอะปนเปื้อนได้ ทำให้ดูไม่สวยนะครับมีเลอะได้ทีนี้ถ้าบางคนอาจจะมี เงินหน่อยก็อาจจะซื้อสเปรย์ระงับกลิ่นรองเท้านะครับมาใช้แต่วิธีที่ผมเลือกใช้ก็คือเราใช้ สเปรย์นะครับฉีดระงับกลิ่นกายก็สามารถเอามาใช้นะครับกับรองเท้าของเราได้ก็คือวิธีการใช้ง่ายๆเลยครับเอามาฉีดรองเท้าของเรานะครับฉีดพ่นด้านในแล้วก็เอาไปวางในพื้นที่ที่สามารถอากาศถ่ายเทได้สะดวกก็จะเป็นการถนอมรักษารองเท้าได้วิธีหนึ่งแล้วก็พยายามอย่าเอารองเท้าใส่ไว้ในรถนะครับเพราะว่าความร้อนในรถอาจจะทำให้ พื้นยางของรองเท้าเนี่ยสึกได้เร็วขึ้นนะครับทำให้พื้นยางเนี่ยไม่ยึดเกาะกับพื้นของสนามได้นะครับผมครับขอบคุณมากนะครับสำหรับใครมีวิธีการที่เคล็ดลับก็สามารถเสนอแนะแนะนำเข้ามาได้ครับขอบคุณมากครับ